เขา integrate แต่ละโมดูลได้ใช่ไหมฮะตามตามเงื่อนไขที่ว่าที่เขาบอกนะฮะผมผมตั้งประเด็นว่า
ครับ
ในในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ย มันมีการฟื้นฟูป่าต้นน้ำด้วยนะฮะแล้วก็มีมีอ่างตัวเล็กตัวน้อยตามลุ่มน้ำสาขาข้างบนด้วย และพื้นที่กลางน้ำ ถัดลงมาเนี่ยมันก็จะมีพวกหน่วงน้ำไว้เช่นพวกแก้มลิงต่างๆเนี่ยนำมาคิดเป็นตัวที่ลดปริมาณน้ำท่าในตัวเลขที่ท่านประธานบอกไหมฮะว่า อนาคตเราถ้าเราทำทุกโมดูลแล้วมันมัน มันจะลดลงเนี่ย
ครับได้ได้คิดทั้งหมดครับกลุ่มที่เขาเสนอทั้ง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 เก้าโมดูลนะครับก็จะมีตัว integrate ซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขใน ที โอ อาร์ ถ้าว่า เขาจะรับงานทั้งหมดเนี่ยต้องมี integrate ไหมดูด้วยว่า มันสามารถที่จะแบ่งปันกันอย่างไรนะครับแล้วก็จะช่วยบรรเทาถ้าโมดูลนี้ทำไม่ได้โมดูลไหนจะต้องไปไปเพิ่มปรับเพิ่มกันอย่างไรนะครับแล้วก็ปรับให้ให้เหมาะสมที่สุดในระยะเวลาที่กรอบงบประมาณการกู้ห้าปีที่จะทำได้นะครับแล้วก็ ไม่มีปัญหา ผลกระทบกับประชาชนและอยู่ในกรอบ สามแสนห้าหมื่น ล้านซึ่งปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณ สองแสนแปดหมื่น กว่าล้านนะครับที่จะทำได้นะครับนี่คือเป็นกรอบที่เขาเสนอมานะครับซึ่งซึ่งก็อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเนื่องจากว่าเป็นข้อมูลที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในกรอบความคิดเพราะเขาเป็นผู้เสนอว่าจะจัดการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบได้อย่างไรโดยความผู้เชี่ยวชาญของเขาเนี่ยเราถึงไม่ไม่ค่อยรู้ว่าเขาคิดอะไรจนกว่าเขาจะส่งเอกสารเหล่านั้นเข้าอยู่ในมือแล้วเราถึงจะทราบครับ